กลับมาแล้วนะคะช่วงนี้นะนี่ค่ะก็เมื่อกี้ปุ๋ยเปรยๆกันไว้นะคะ
ค่ะ
ว่าจะมีนักแสดงของทีมเอ่อละครเวทีสุนทราภรณ์
ค่ะ
เดอะมิวสิคเคิล มาเยี่ยมเยียนพวกเราด้วย วันนี้ต้อนรับนะคะ
ครับ
ทั้งหมด สี่ คนเลยสวัสดี
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นหน้าค่าตาก็ไม่ต้องแนะนำก็
ผม
ค่ะ
รู้จักนะ
ค่ะเมื่อกี้ต้องขออภัยเมื่อกี้แจ้งไปแค่สามคนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ยังมีสาวโบเอฟเพิ่มอีกหนึ่งคน
พี่โบพี่โบตัวเล็กมากไงก็
ใช่
เออ
พอบางก็เลยไม่เห็นเลยบอกว่าน้องเนส น้องไบรท์แล้วก็น้องรอนไง
อ่
ใช่ค่ะ
เออเมื่อกี้
า
อ่ะนะคะวันนี้ต้องขอต้อนรับกันก่อนเลยนะคะแสดงว่าต้องมีอะไรดีมาฝากเราแน่นอนอ่านะ
ถูกต้องครับผม
ใช่ค่ะ
คะ
ครับ
วันนี้เห็นบอกว่าจะมีละครเวที
ถูกต้องเลยครับ
ใช่ครับ
อ่านะคะเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างค่ะ
ผม ครับ วันนี้นะครับผมพวกเราสี่คนนะครับ ก็เป็นตัวทอนอ่าตัวทอนนะ
ตัวทอน
ตั้งแต่วันกี้ตีสิ
อ่าจ่ายตังค์จ่ายตังค์มาเท่าไหร่ตัวละครนะเป็นตัวแทน
ตอนเช้าตอนเช้า
เป็นตัวเล่นมุกให้อารมณ์ดี
อะไรเป็นเป็นโม้เป็นโม้เอาใหม่เอาใหม่เชื่อใหม่นี่เป็นตัวอะไรนะ
นะฮะ ครับเป็นตัวแทนครับผมนะเป็นตัวแทนครับผมจากเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์
อ่า
เดอะมิวสิคเคิล นะครับก็จัดขึ้นนะครับเป็นลำดับที่สี่แล้วของทาง
ค่ะ
เจ เอส แอล
อืม
ค่ะ
นะครับก็วันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าอยากเชิญชวนครับให้แฟนๆนะครับชาวสุนทราภรณ์นะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ชอบเพลงสุนทราภรณ์ให้มาติดตามนะครับดู
อืม
ครับ
ละครเวทีเรื่องนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพิเศษตรงที่นะครับครั้งที่สี่เนี่ยเราจะดำเนินเรื่องครับโดยผ่านการเต้นลีลาศด้วย
ใช่
อ่า
อืม
แสดงว่ามีเสริมมากกว่าทุกครั้ง
นะฮะ ถูกต้องครับผม
ใช่ค่ะค่ะ
อ่านะคะทีนี้ต้องถามถึงบทบาทของแต่ละท่านก่อนเลยนะคะเริ่มจาก
ครับ
ครับ
อ่ะ
อ่ะไบร์ทเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอเคครับผมสำหรับไบร์ทนะครับผมในเรื่องนะฮะรับบทเป็นนนท์
ค่ะ
อ่านนท์นี่ก็จะเป็นแบบว่าลูกพี่ลูกน้องกับพี่แซมพี่แซมนี่คือรับบทเป็นพี่ไต้ฝุ่นครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะอยู่โรงเรียนอ่าโรงเรียนแข่งเต้นอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
สามคนนี้สามคนนี้เขาจะอยู่ฝั่งเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เรานอกคอก
ไม
อ๋อ่
ไม่
อยู่ทีม
<laughs> เรา
เข้าพวกอ่
เดียวกันทีม
ไม่วันนี้มา
ะ
เดียวกัน
คนเดียวจริงๆนะฝั่งเขามีเยอะฝั่งเขามีเยอะกว่า
มาคนเดียวอ่าใช่
ใช
นี้ครับ
่
ของไบร์ทนี่
นึกว่าอยู่นึกว่าอยู่สองคนนี้
มา
อ่า
ว้าว อันนี้คือ
อะไรอะไรก็อะไรก็นอกรอบได้
<laughs> อยู่คนละทีมคนละทีม
ตอนหลัง ตอนหลังครับตอนหลังอ่าของไบร์ทก็จะอยู่ฝั่งโรงเรียน Speed Dance ครับผม
ค่ะ
Speed Dance นี่ก็จะ การเต้นก็จะออกแนวใหม่ๆหน่อยจะแบบว่าร่วมสมัย
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ส่วนฝั่งนู้นก็จะเก่าๆเก่าแก่อะไรอย่างนี้โบราณ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่
เอ๊ะเหมือนโดนด่าไง
ฝั่งเหมือนด่า
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้คือเก่าแก่นี่คือยังไงเนี่ย
ดูการแต่งตัวนี่อากุ้งอย่างเงี้ย
อ่าอะไรนะอะไรนะเรียกว่าไงนะ
อ๋อภาษาจีนบ้านไปเรียกอากุ้งนี่ว่ะ
อากุ้งอ่ะ
อากงอากง
อ่
อาโก
เออ
า
ไม่ดูตัวเองเลยนะอาแปะ
ว้า
เป็นอาแปะเหมือนกัน
ว้า
โอ้โหอ่าของไบร์ทก็จะเป็น character จะเป็นหนุ่มโลกสวยครับผม
ค่ะ
ก็จะมองที่ไหนก็จะแบบว่ามีแต่ความรัก
อ๋
เออนี่เข้าเข้ากับตัวจริง
อ่า
อ
เลยมะ
เข้ากับตัวจริงครับผมแหมเป็นคน
เข้ากับตัวจริง
แหละ แหละ
แต่เมื่อกี้พูดความรักแล้วหันมาทางนี้ทำไมอ่ะ
เป็นคนสดใสร่าเริง โอ้
นะอ่ะมาถึงที่เนบ้าง
อ่ะต่อมา
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะก็
ขอบคุณมากครับเนสครับอายังยังอ๋อยังขอโทษขอโทษขอโทษ
ยังค่ะ ยังไม่ได้พูดเลยค่ะ ก็สำหรับเนทนะคะ รับบทเป็นพิมพ์ค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องของพี่พาเรตนั่นเองค่ะ คือพี่รอนนะคะ ก็เป็นเสมียนดูแลโรงเรียนเพลินลีลาฝั่งพี่โบค่ะ ซึ่งเจ้าของโรงเรียนคือพี่หนุ่มสันติสุขนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ก็ทำหน้าที่ตรงนี้แต่จริงๆ แล้วเขาชอบการเต้นนะคะ จะแอบเต้นอยู่หลังฉากคือเห็นคนอื่นเต้นก็จะก็เต้นไปด้วย
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องมีหน้าที่ดูแลโรงเรียนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งค่ะ จะมีหนึ่งหนุ่มนะคะ ที่เห็นความสวยของเรากระโดดเข้าตา
อ่า
แล้วเขาปิ๊งอ่ะเขาปิ๊ง
อันนี้คือแค่ในการแสดงใช่ไหม
แค่ในการแสดงเป็นการแสดงค่ะ ใช่
จ้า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 
ไม่ เป็นการแสดงแล้วเขาก็ชื่น ชอบพิมพ์ใช่เขาจะมีมุกเสียวๆมาหยอดตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แซว
ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะคะ ชอบแล้วก็ความรักของพิมพ์กับนนท์เนี่ยก็จะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วก็จะแตกต่างจากของรุ่นพี่ค่ะใช่
ค่ะอัน
อืม
น่ารักแน่นอน
นี้เรียกว่าแฟนคลับก็ได้ฟินกันไปสำหรับคู่นี้ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
มาก
น่ารักน่า
ใช่ค่ะ
พูดเลยว่ามาก
รักครับน่าติดตามติดตามดูคู่นี้น่ารัก
น่ารักน่ารักนะคะ อ่ะถึงพี่โบบ้าง
อ๋อของพี่โบมี
ค่ะส่วนโบนะคะอย่างอย่างอ่าคู่นี้บอกว่าเนสบอกว่าจะเป็นคู่กุ๊กกิ๊กน่ารัก
ค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่ารักสามเศร้า
ครับ
อ่า
ค่ะโดยโบเนี่ยจะรับบทชื่อเพลินนะคะโรงเรียนเป็นลูกเจ้าของโรงเรียนเพลินลีลา
อ่า
ค่ะ
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยพี่หนุ่มสันติสุขเนี่ยแบบเป็นคนที่หัวโบราณมาก
อ่า
อยากจะแบบว่าบอกว่าเนี่ยการเต้นรำเต้นลีลาเนี่ยจะต้องเป็นแบบ traditional เป็นแบบดั้งเดิมเท่านั้น
อืมอืม อืม
ห้ามเอาอะไรใหม่ ๆ มาปรุงแต่ง
ค่ะ
แต่ลูกเนี่ยด้วยความที่จบเมืองนอกมาก็บอกว่าไม่ได้นะพ่อคือเราควรจะใส่ความทันสมัยขึ้นมาเพราะว่าคนอื่นเขาไปไกลกันแล้ว
อ๋ออ่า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 
เราควรจะใส่ความเป็นศิลปะอย่างอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคอนฟ lict เรื่องเรื่องเรื่องแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องรักสามเศร้า
ครับ ถูกต้อง
อ่า
ของเราสามคนก็โดยจะมีโดยจะมีไต้ฝุ่นที่ที่เนสบอกไปนะคะ
อ่า มีได้ฝุ่นเคเอ็ม
ก็คือเออที่ไบรท์ได้บอกไปว่าไต้ฝุ่นก็คือเออเป็นแซม
ครับ
ค่ะ
แซม
เป็นลูกของสปีดแดนซึ่งเป็นคู่แข่งกับโรงเรียน
อ่า
คู่แข่งโรงเรียนพลีลา
เพอร์ลีลาของเรานะคะ
อ่าอ่า
แล้วก็มีนี่เลย
ใช่ครับผมมาถึงผม
ค่ะ
นะครับผมรอนนะครับในเรื่องนี้นะครับผมรับบทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าพาเลทครับ
อือหือ
พาเลทเนี่ยเป็นพี่ชายของพิมพ์ครับซึ่งผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเรามีบ้านดั้งเดิมเนี่ยอยู่ที่ต่างจังหวัด
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ครอบครัวของเราเนี่ยเป็นสอนลิเกครับอ่าคือเราเนี่ยเป็นหนุ่มสมัยใหม่ที่เราเราคลุกคลีกับโรงลิเกมาแต่ว่าเราเรียนเรื่องการออกแบบมา
เนาะ อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
ครับเราเราก็จะเป็นหนุ่มสมัยใหม่หน่อยคืออาจจะแบบรู้สึกว่าแบบอยู่กับโรงลิเกมาตั้งแต่เด็กแต่คือเราก็รู้สึกแบบ
อืมอืม
อาจจะเห็นมาตลอดจนแบบว่าเฉยๆนะครับแล้วก็เราก็เลยเข้ามาเรียนในกรุงเทพครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยก็คือเรามาทำงานในกรุงเทพก็
เฉย
อืม
เลยขอมาพักครับอยู่กับพิมพ์ก่อนซึ่งพิมพ์เนี่ยเป็นเสมียนอยู่ที่โรงเรียนของคนนี้
อ่า
ๆอืม
อ่า พอเรามาพักเนี่ยคือเรากะว่าจะอยู่สั้นๆไงแต่ผลปรากฏเนี่ยคือเราก็แอบหลงรักเขา
อื ม
อืม
แล้วก็ได้หลงใหลการเต้นลีลาศ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของการเต้นลีลาศและก็ความรักไปพร้อมๆกัน
อืม
อืม
ครับใช่แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องราวระหว่างสองโรงเรียนที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ได้ร่วมแข่งขันแล้วก็ได้ช่วยเหลือของตัวละครที่ที่ชื่อเพลินนะครับแล้วก็
อือหือ
ค่ะ
เกิดความรักแล้วก็มีรักสามเศร้าเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับยังไงก็อยากจะฝากให้ติดตามครับรับรองว่าสนุกสนานและก็เข้มข้นแน่นอน
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
คือ part นี้มีความพิเศษอะไรยังไงเพิ่มเติมเข้ามาอีกบ้างไหมคะ
อืมครับก็ใช่ครับ
ความพิเศษของเราก็ คือสามเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็จะแบบว่าธรรมดาก็จะเปลี่ยนเป็นเนื้อเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่ว่าเรื่องที่สี่ลำดับที่สี่นี่ครับผมก็จะเน้นไปที่ทางเต้นลีลาศ
ครับ ถูก
ค่ะ
อ่าไม่ว่าจะเนื้อเรื่องหรือว่าการแสดงออกเนี่ยของเราก็จะเน้นไปที่การเต้นครับ
ต้องครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วการ
ใช่
ครับผม
เข้าคู่กันอะไรนี้มีเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ครับผมก็จะมีแต่ละคนก็จะมีคู่มีอ่าเป็นเพลงอะไรอย่างนี้ก็จะแบบว่าหยอดกันอะไรอย่างนี้ครับผมตามเนื้อเรื่อง
ครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวนอกจากผลงานตรงนี้แล้วแต่ละท่านยังมีผลงานอะไรให้ ให้ฝากให้เป็นแฟนติดตามกันค่ะ
ฮะใครก่อน
อ่ะ
เริ่ม
อะไร
มา
มาเลยเลยเลย
ไปก่อนนะ
ค่ะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็จะมีอ่าถ่ายละครนะครับผมบ่วงมารอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ใกล้ปิดกล้องแล้วล่ะ
อืม
รอติดตามแล้วกันครับผมนะช่อง True สิบ
ค่ะ
ครับผมก็จะออกประมาณต้นปีหน้า เอ้ยต้นปีนี้แล้ว
ต้นปีหน้ารอนานเลยนะ
ปล่อยปี
รอนานเลยนะ
ต้นปีนี้ต้นปีนี้
หายเป็นปีเลยนะ
ครับผมแล้วก็ละครเวทีเรื่องนี้แหละครับผมก็เปิดจองบัตรแล้วนะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับผม เริ่มเล่นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึง
ถึง
ครับ
ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นี้ครับ
ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
ค่ะ
อ่ะนะคะได้
ค่ะ
อ่ะ
จอง
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ของเนสค่ะก็ฝากด้วยค่ะสำหรับละครนะคะ เรื่องบ่วงมารเหมือนกันค่ะ ก็ถ่ายทำอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องที่กำลังจะออกอากาศตอนนี้ก็คือ Full House ค่ะ เมื่อวานเพิ่งเลี้ยงปิดกล้องไปนะคะ
อืม
ก็ออกอากาศวันเสาร์นี้แล้วนะคะ ทางช่อง True นะคะ เป็นช่อง เอช ดี ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ก็ติดตามได้นะคะ วันนี้วันเสาร์เป็นวันแรกคือจะฉายศุกร์เอ่อเสาร์อาทิตย์ค่ะ ทุกเสาร์อาทิตย์ยังไงก็ติดตามด้วยละกันนะคะสำหรับ
ค่ะ
Full House เวอร์ชันไทยค่ะ
ค่ะอ่าไปที่พี่โบบ้าง
เย่ ค่ะของโบนะคะ <laughs> ก็ก็นอกเหนือจากเอ่อละครเวทีเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์
ค่ะ
เดอะมิวสิคเคิล นะคะ ก็จะมีละครทีวีทางช่องสามค่ะ เรื่องบางระจันค่ะ ซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่
อ่า
แล้วก็เอ่อคาดว่าน่าจะได้ชมกันน่าจะปีนี้แหละค่ะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าช่วงเวลาเมื่อไหร่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ยากไหมคะพี่โบเพราะว่าเป็นแนวแบบเหมือนพีเรียด
ยากมากแล้วคือมันต้องทำอะไรที่เราแบบ
เสียง
เสียงขึ้น
อิน
เสียง
ว่ายาก
มาก
ดังมาก
จริง
มันต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำในชีวิตประจำวันเช่น
เออเออ
อ่า
ขี่ควาย
อ่
อ๋อ
ขี่เกวียนเมื่อวานถ่ายไปถ่ายกันที่กาญจนบุรี
า
อ่า
อ่า
ขี่เกวียนแล้วคือเป็นคนที่ต้องบังคับเกวียนตลอดเวลาค่ะ
อ่าอ่า
ก็จะต้องดึงเชือก
อ๋อ
มือนี่แบบพังแล้วก็ฟันดาบอะไรทุกอย่าง
ขี่เกวียนหรือขับเกวียน
เอ้ยเขาเรียกอะไรอ่ะขับเกวียนเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
บังคับเกวียนก็แล้วกันเนาะ
อ๋อบังคับเกวียน
เรียนมอ
<laughs> บังคับเกวียนเออก็ได้
โอเคโอเค
เออก็ยากยาก
ทำอะไรอย่างนี้แต่ยากแต่สนุกดีค่ะสนุก
ค่ะ
ค่ะอ่ะให้พี่รอนบ้างค่ะ
รอน้องรอน
ครับผมนะของรอนเองนะครับก็ฝากครับอย่างที่บอกไปนะครับละครเวทีครับเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ เดอะมิวสิคเคิล นะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเราเจอกันเจ็ดวัน
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังถ่ายทำละครเรื่องบางระจันอยู่เหมือนกันครับคน่นี้จะขี่จะขับบังคับเกวียนยังไงเนี่ยของผมนี่คือก็ทั้งฟันดาบแล้วก็ขี่ม้าด้วยครับ
ใช
อ๋อ
ใช่ก็ถือว่าเป็นเป็นละครพีเรียดฟอร์มใหญ่ของทางช่องสามครับแล้วก็ตอนนี้กำลังเร่งถ่ายทำอยู่ยังไงก็ฝากติดตามความเคลื่อนไหวของละครเรื่องบางระจันด้วยครับแล้วก็ผมฝากพิธีกรรายการครับนักคิดรวยอาเซียน
อืม
อ่า
ใช่ครับทุกวันพฤหัสครับหกโมงเย็นนะฮะทางช่องเก้าก็เป็นบทบาทพิธีกรครั้งแรกของผมครับซึ่งซึ่งก็กำลังพยายามพัฒนาตรงนี้อยู่ยังไงก็ฝากติดตามเรื่องความรู้ของอาเซียนด้วยนะคนนี้
ค่ะ
อืม
คนนี้มีอีกเหมือนกัน
ใช่ใช่ลืม
อ่าลืมคนนี้ลืม
พิธีกรรายการ Good Morning ค่ะก็คือทุกวันเสาร์เช้าวันเสาร์ตอนแปดโมงครึ่งทางไทย
Good morning อ่า
พี บี เอส นะคะเป็นรายการเกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษเด็กๆ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นเกมโชว์เด็ก
ค่ะ
แต่ผู้ใหญ่ก็ดูได้สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องและออกเสียงภาษาอังกฤษที่ถูกต้องด้วยค่ะ
อืม อืม
นะคะยังไง
นี่
ใช่ใช่ใช่ของของเนก็ยังมีอยู่ค่ะ
ก็
อ่า อะไรอะไรครับอะไรครับฟังได้ฟังเลย
พิธีกรรายการมอเมาส์คือ
เออเนี่ยแหละ ตีเลยลืม
ทางช่อง ทางช่อง True Music นะคะ ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยได้จัดค่ะ แต่ถ้าจะจัดตอนไหนก็ดูตอนนี้ดูคนอื่นรอไปก่อนนะคะ จะจะเข้าไปจัดตอะไรเดี๋ยวบอกอีกทีนึงค่ะ
อ่า แสดงว่ารู้แผนล่วงหน้าแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ของไบร์ทก็ไม่มีนี่หว่า
เข้าไปอย่างแน่นอน
อ้าวเล่นมุกเล่นมุกซะหน่อยเล่นมุกซะหน่อย
จังหวะดีจังหวะดีโอเค
ใช้ได้เลย
อ่า
ไอะอย่างนั้นย้ำเนาะสำหรับ
โอเค
ค่ะ
รอบการแสดงเปิดจองบัตรนะคะ
ครับ
แล้วก็สามารถดูได้วันไหนอย่างไรกี่รอบด้วยเออย้ำกันสำหรับละครเวทีเรื่องนี้
ครับผมนะ ครับก็เดี๋ยวย้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามนะครับจะซื้อบัตรนะครับก็สามารถซื้อบัตรได้ครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับเริ่มทำการแสดงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ นะฮะยังไงก็อยากจะให้
ค่ะเรามีทั้งหมด สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ถูก
รอบ
รอบ
ต้องครับผมอยากจะฝากให้ติดตามคืออยากกระซิบบอกว่าสองรอบแรกนี่บัตรเต็มหมดแล้ว
ด้วยกันค่ะ ใช่
อ่า
ต้องรีบๆจองบัตรด้วย
อ๋อ
ตะโกนเลยไม่ต้อง
ครับ
นะคะ
กระซิบค่ะตะโกนเลยเต็มเต็ม
ตะโกนเลยอะ เต็มแล้วสองรอบแรกเต็มแล้วเออโอเคยังโอเคยัง
แต่รอบหลังยังได้อยู่รอบหลังยังได้อยู่
แต่รอบหลังยังได้อยู่
รอบหลังยังได้รอบหลังยังได้
จองได้จองได้นะคะ
ให้ทำไปทำหมดนะให้ทำไปทำหมดตอนนี้
บาจีบาจี
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวนี้เราต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับนักแสดงสี่ท่านนะคะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามผลงานของทั้งสี่ท่านด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลย
ครับ
ยินดี
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มากครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
นี่
บ๊ายบายครับ